แนะนำวิธีเบื้องต้นการ stretching สำหรับนักวิ่งนะครับทำข้างซ้ายและข้างขวานับเป็น 1 เซตนะครับทำทั้งหมด 5 เซตครับ ท่าแรกนะครับเราจะยืดกล้ามเนื้อ Quadriceps นะครับเป็นกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาของเรานะครับวิธีการยืดนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็นกล้ามเนื้อต้นขาวิธีแรกนะครับให้เรายกขาขึ้นข้างที่จะยืดนะครับ วิธีที่2นะครับนำมือข้างขวาไปจับ นะครับวิธีที่3นะครับยืนค่อยๆดึงช้าๆให้รู้สึกบริเวณต้นขาที่ตึงนะครับ เวลาทำนะครับข้อควรระวังนะครับ บริเวณที่เราจับควรอยู่ใต้ตะตุ่มลงมานิดนึงนะครับตะตุ่มเราเนี่ยสมมุติว่าตะตุ่มเราอยู่ตรงนี้ให้เราเลื่อนลงมาหน่อยนึงนะครับกันข้อเท้าบาดเจ็บนะครับ อย่างที่2นะครับบริเวณหลังนะครับให้รู้สึกว่าไม่เอียงมากและไม่แอนไม่โค้งนะครับลำตัวตรงนะครับขนาดยืดลองดึงดูครับ ยืดไปประมาณนี้นะครับ ทำนะครับเวลาทำนะครับควรทำ20 วินะครับ5เซตหรือมากกว่าก็ได้ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่พอนะครับเพิ่ม 1-2 เซตก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าความตึงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ลงครับหากบริเวณที่ปวดเมื่อยตรงนี้ครับรู้สึกว่ายืดแล้วไม่พอนะครับให้แนะนำให้นั่งหรือนั่งกับพื้นนะครับใช้ปืนนะครับยิงนะครับบริเวณนี้นะครับ ยิงลักษณะนี้ครับ 1-3 นาทีขึ้นอยู่กับคนอีกว่าเราปวดเมื่อยขนาดไหนลักษณะวันนั้นเป็นยังไงการออกกำลังกายเราหนักไหมนะครับใช้ตามความเหมาะสมครับ โอเคอีกฝั่งครับ สำหรับปืนนวดครับถ้าสมมุติว่า เวลา stretching แล้วรู้สึกไม่พอนะครับรู้สึกยังเมื่อยล้าอยู่นะครับวิธีทำก็คือเราจะนำปืนนวดนะครับยิงบริเวณนี้นะครับลักษณะการวางนะครับเราจะวางแค่พื้นผิวนะครับ แล้วเปิดโหมดนะครับมันจะมีโหมดหลายโหมดมากๆซึ่งเราเลือกตามความเหมาะสมว่าจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่ว่าเราเจ็บไหมเราเอาประมาณพอดีพอดีครับเวลาใช้นะครับเราจับนะครับแล้วก็วางนะครับอย่ากดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนนะครับบริเวณกล้ามเนื้อนะครับเราสามารถเปิดตามเว็บไซต์ได้ว่า muscle นะครับมันจะขึ้นเป็นสีขาวกับสีแดงนะครับสีแดงจะเป็นกล้ามเนื้อนะครับสีขาวจะเป็นเอ็นนะครับ เราควรหลีกเลี่ยงการโดนเอ็นนะครับใช้บริเวณกล้ามเนื้อค่อยๆช้าๆนะครับลักษณะนี้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับแล้วก็รู้สึกพอสบายขึ้นรีแลกซ์ขึ้นก็พอนะครับอย่าใช้นานมากจนเกินไปนะครับจะเกิดการเสียหายของกล้ามเนื้อได้ครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นยืดกลุ่มกล้ามเนื้อ hamstring นะครับวิธีการยืดนะครับให้นำขาไปข้างหน้านะครับเราจะยืดขาขวาก่อนนะครับขาซ้ายย่อลงเล็กน้อยนะครับโอเคครับหลังจากนั้นเราจะเอามือทั้งสองข้างนะครับโน้มตัวลงไปนะครับ ปลายเท้ากระดกขึ้นมานะครับ tension ที่ยืดนะครับจะอยู่บริเวณกล้ามเนื้อ hamstring นะครับและสะโพกนะครับหรือ gluteus maximus นะครับ การยืดนะครับจะค้างไว้อย่างนี้เป็นเวลา 20 วินะครับทำประมาณ 5 เซตนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่ายังยืดแล้วไม่พอนะครับเพิ่ม 1-2 เซตได้นะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับข้อควรระวังนะครับให้กระดกปลายเท้าขึ้นนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับโค้งตัวไปพอประมาณไม่มีอาการเจ็บหลังนะครับเราจะใช้หน้าท้องในการม้วนลงไปนะครับ โอเคประมาณนี้ครับขึ้น บริเวณที่ใช้นะครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อ hamstring นะครับเวลาเรายิงนะครับเราก็จะลักษณะว่าเราแค่แตะพื้นผิวเฉยๆนะครับ เปิดเบอร์พอสมควรนะครับประมาณเบาๆถึงกลางๆก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เราจะยิงบริเวณนี้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อ lower back นะครับวิธีการยืดนะครับให้เหยียดขาไปตรงๆนะครับ ปล่อยขาสบายๆนะครับกระดกขึ้นเล็กน้อยนะครับ เราจะเอามือแตะบริเวณหน้าแข้งนะครับหลังจากนั้นเราจะค่อยๆลูดไปนะครับวิธีการลูดออกไปนะครับเราใช้หน้าท้องนะครับในการม้วนค่อยๆยืดออกไปช้าๆจุดหมุนบริเวณหลังจะถูกยืดออกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทำค้างไว้ 20 วินะครับ5เซตนะครับหากรู้สึกว่ายังตึงอยู่นะครับให้ทำเพิ่ม 1-2 เซตได้นะครับบริเวณหลังจะโค้งลักษณะนี้ครับจุดโค้งนะครับค่อยๆยืดออกนะครับ โอเคค้างไว้นะครับ จังหวะกลับนะครับข้อควรระวังนะครับค่อยๆกลับช้าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ท่าต่อไปนะครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ Gluteus Maximus นะครับวิธีการ stretch นะครับให้ยกขาขึ้นมานะครับ บริเวณตาตุ่มนะครับวางไว้บนหัวเข่านะครับลักษณะเข่าอยู่นี้วางไว้ด้านบนนะครับ ต่อไปนะครับยกขาขึ้นอึ๊บ เอามือทั้งสองข้างคล้องบริเวณนี้นะครับอันนี้ปล่อยขาสบายๆนะครับปล่อยตัวรีแลกซ์ค่อยๆดึงไปช้าๆนะครับ ค้างไว้20วินะครับ5เซตถ้ารู้สึกว่าอยากยืดเพิ่มนะครับ 1-2 เซตได้นะครับ จะได้กลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกนะครับข้อควรระวังนะครับเวลาดึงนะครับอย่าเอนตัวขึ้นมานะครับให้เอาตัวลากไปครับเอามือดึงขึ้นมาใช้แรงบริเวณต้นแขนนะครับ จะได้สะโพกตรงนี้นะครับ สลับฝั่งครับ ขาวางวางตาตุ่มปุ๊บมือไปจับขาฝั่งขวา งอขาขวาลงนิดนึงดึง สำหรับกล้ามเนื้อกลุ่มสะโพกนะครับเราจะใช้การสัมผัสพื้นผิวเหมือนเดิมนะครับ 2-3 นาทีนะครับความแรงตามความเหมาะสมนะครับวิธีการใช้ก็จะวนบริเวณนี้นะครับกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกนะครับวนไปนะครับ ค่อยๆวนไปนะครับประมาณนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับวนนะครับข้อควรระวังระวังกระดูกฮิปตรงนี้นะครับ แล้วก็ระวังกระดูกด้านข้างตรงนี้นะครับ อันนี้คือการแนะนำนะครับสำหรับการใช้ปืนนะครับในการรักษาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อบริเวณด้านนอกที่พบบ่อยในนักวิ่งที่มีการบาดเจ็บนะครับ กล้ามเนื้อกลุ่มนี้นะครับจะอยู่บริเวณนะครับด้านนอกของหัวเข่านะครับอันนี้คือนิ้วนะครับ วางไว้ตรงกลางหัวเข่านะครับจะอยู่ลักษณะกลุ่มบริเวณนี้นะครับจะเกิดอาการตึงพบได้ในนักวิ่งส่วนใหญ่เลยนะครับถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้องทำนะครับแต่ถ้ามีอาการตึงนะครับวิธีทำก็คือเหมือนเดิม นะครับเราจะเน้นมันหน่อยอาจจะแค่1นาทีพอหรือ2นาทีเพราะว่าเราทำกล้ามเนื้อกลุ่มนี้มาแล้วนะครับวิธีทำนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นหัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดสั่นแรงประมาณนึงเลยแรงกว่าปกตินะครับวางนะครับแล้วก็ถูบริเวณนี้นะครับ จนบริเวณนี้นะครับอย่าขึ้นไปสูงมากจนเกินไปนะครับลูดนะครับค่อยๆไป ค่อยๆไปนะครับลักษณะด้านนอกนะครับ 1-2 นาทีนะครับไม่ควรทำนานจนเกินไปนะครับกล้ามเนื้ออาจจะเกิดการบาดเจ็บหรือการล้าได้นะครับ ลักษณะการทำก็จะถูลักษณะนี้นะครับหรือวนนะครับวนก็ได้ นะครับแต่ห้ามกดนะครับ วน ข้อควรระวังสำหรับปืนนวดนะครับ ไม่ควรใช้แรงและนานเกินไปนะครับ ควรใช้ในเวลาที่เหมาะสมและความแรงที่เหมาะสมนะครับ ควรใช้อย่างสม่ำเสมอหลังออกกำลังกายทุกครั้งครับ